จุดไทรงามเนี่ยที่ผมเดินมาผมว่าจุดไทรงามนี่สวยนะครับ เพราะว่ามันมีจุดถ่ายรูปตรงที่ มีรากไทรนะครับ มีรากไม้อ่ะอยู่เต็มพื้นเลยอ่ะ สวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมราวต้นไม้ต่อดีกว่า ดูทางสิ เนี่ย
You know better than to mess with Texas.
เขาเป็นอย่างนี้
Here we go.
ระหว่างเดินมาโอ้ my god
Well, this rodeo buckle holding up my Wrangler jeans ain't something that I would call small.
บันไดโคตรชันน่ะ นี่ท่านผู้ชมดู อ๋อ
And this 10-gallon cowboy hat that I'm wearing to black out.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับนายหยองนะครับ วันนี้จะไปเที่ยวน้ำตกที่เขาชะเมาใช่ไหม เขาชะเมาแล้วผมเดี๋ยวที่จังหวัดระยองนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกเขาชะเมาครับว่าจะสวยขนาดไหนวันนี้ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะวันนี้เดินทางในรถยนต์นะครับผม เพราะว่านอกจากว่า รถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนขาดจะไม่ได้ต่อเลยแล้วก็อากาศร้อนด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป รับชมกันดีกว่า Let's go
You know better than to mess with Texas.
นะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เหลืออีก 51 กิโลโหตอนนี้เราเดินทางมาได้ตั้ง 94 กิโลแล้วนะ ก็ถือว่าเดินทาง ไวเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ 11:03 น.นะครับ ออกมาตั้งแต่ 10 โมงเท่าไหร่นะ 10 โมง ครึ่งหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลอยชมน้ำตกเขาชะเมากันนะครับผม ไป รับชมนะครับ
Here we go. Well, this rodeo buckle holding up my Wrangler jeans ain't something that I would call small. And this 10-gallon cowboy hat that I'm wearing to black out the sun sits 10 feet tall. I like my
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
สวัสดีครับไปที่น้ำตกนะครับ มากี่ท่านเอ่ย
เอามา2ท่านครับ
สองท่าน110 บาทครับ
110 บาทนะครับ
ครับผมบุคคลละ40นะฮะรถเก๋งคันละ30 บาทนะครับ
โอเค
นะครับแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ขอบคุณครับเข้าวงเวียนไปเลี้ยวขวาลงไปด้านล่าง200 เมตรนะฮะเจอลานจอดรถนะครับขอบคุณครับตกผมมีอยู่7ชั้นนะ
ครับ ครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ
ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม ถึงแล้วนะครับผม น้ำตกเขาชะเมา
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ตอนนี้ก็หาที่จอดรถก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะได้นะ หลังจากที่ผมได้จอดรถเรียบร้อยนะครับผมก็ได้เดินมาที่ทางเข้านะครับ ก็จัดตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับที่นี่ก็ รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศป่าจริงๆนะฮะอันนี้เข้ามาก็จะเป็นแบบ แนวสวนเรียนรู้นะครับปากทางเข้าต่างๆนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับผมน้ำตกเขาชะเมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะนะครับผม นี่ฮะ ก็มีกวางป่ากระทิงเลี้ยงผานะครับแล้วก็ปืนนะฮะ ว่า <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปหาดูน้ำตกกันดีกว่าครับ นั่นแหละครับปากทางเข้าก็จะมีนะครับชื่อติดกับต้นไม้นะครับเราสามารถเรียนรู้กับต้นไม้ได้นะครับว่าต้นไม้เนี้ยมีชื่ออะไรแล้วก็ ต้นกำเนิดจากที่ไหนนะครับผมแล้วก็อ่านได้นะครับมันมีประวัติของต้นไม้อยู่นะครับผมก็ลองไปศึกษากันดูนะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีครับก่อนเราจะเดินขึ้นไปชมน้ำตกนะครับด้านบนนะครับผมก็ผ่านมาแล้วนะก็มีน้ำไหลอะไรเงี้ยก็ถือว่าสวยนะผมว่า เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะสำหรับที่นี่นะผมชอบนะสำหรับเต็ม10แต่ผมให้10เลยนะผมแล้วก็เดี๋ยว เราจะขึ้นไปชมน้ำตกด้านบนนะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศออกที่จะแบบเนาะบรรยากาศหลังฝนตกอะครับ มันก็จะมีหมอกบางส่วนนะขนาดยืนอยู่ตรงนี้ยังมีแบบเหมือนควันหมอกนะครับ อยู่เต็มเลยนะครับผม ไป เราไปกันต่อครับผม ผมมาดูนะครับมีหมอกด้วย น้ำตกนะครับมันก็จะมีทั้งหมด7นะครับ7ชั้นนะครับก็จะแบ่งกันก็จะมี นี่นะครับ มีวัง1นะครับ2วังวัดฉา3วังมรกต3วังไทรงามแล้วก็ผากล้วยไม้ช่องแคบแล้วก็ตามด้วย6สายครับผมแต่ละที่ก็ห่างกันก็เกือบโลเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นกิโลนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป ชมน้ำตกแต่ละที่กันดีกว่าน่าจะไกลน่าดูนะครับ
ถ่ายรูป
ไปครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าไปนะครับก็ ทางค่อนข้างที่จะไกลนะ ก็มันมีตั้งหลายชั้นนะตั้ง7ชั้นอะไรเงี้ยครับก็เดินกว่าจะถึงอีกนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไป ชมตกด้านบนดีกว่า ไปจะถึงด้านบนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผม ต้นสมพงนะครับผมโอ้ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่แหละธรรมชาติ นะครับ โอ้จะลื่น <laughs> กระดานไม้ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ครับ ว้าวตอนนี้ก็เข้ามาลึกเรื่อยๆนะครับ ก็ยัง เพิ่งเข้ามาไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ารู้สึกว่ามืดครึ้มละ แต่ก็ยากจะยาทางอย่างยาวไกลครับ อันนี้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายไปด้วยนะครับเพราะกล้องก็ต้องประหยัดแบตเนาะเหลือแบตแค่ก้อนเดียวเอง อีกก้อนนึงก็เสียซะละ นะครับผม
บรรยากาศโคตรร่มรื่นเลยครับท่านผู้ชม ดูสิครับ โอ้ น่าพักผ่อนมากๆเลยนะ ลองมาเที่ยวดูครับผม
เฮ้ยเจ้าจ๋อ มีลิงด้วยนะฮะ
ยังไม่ขึ้นถึงชั้นหนึ่งเลยนะครับผม แค่ชั้นนี้ก็รู้สึกว่าสวยแล้วนะ เป็นจุดนั่งพักนะครับ แล้วก็เป็นริมลำธาร วันนี้ก็มาทั้งทีก็กะจะเดินให้ถึงชั้น7นะครับผม ถ้าเดินถึงชั้น7ได้ก็สุดยอดเลยวันนี้ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ที่นี่น้ำตกเขาชะเมา โอ้สุดยอดเลย ตอนแรกก็เห็นเพื่อนที่ทำงานนะครับ รุ่นน้องที่ทำงานแนะนำมา ก็เลยลองมาดูนะครับ ก็รู้สึกว่า มันดีจริงๆนะครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็เจอนะครับเป็นต้นยางกล่องนะครับผม ผมชอบมากเลยนะต้นยาง นะครับผมต้นไม้ใหญ่นะฮะ ออกมาเหนื่อยๆก็เจอกับเพื่อนนะครับ เพื่อนนำไปแล้วครับเพราะว่าเจอกับเพื่อนที่ห่างหายกันมานาน เฮ้ย ยอดเลยครับ อันนี้ระหว่างเดินมาผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นชั้นไหนชั้นไหนครับผม ก็เดินมาเรื่อยมันก็มีน้ำตกเป็นลำห้วยลงมาเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่า ทริปนี้ก็คือผมก็จะเดินชมแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆรวบๆนะครับผมแล้วก็ ไปดูน้ำตกชั้นสุดท้ายดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนแต่ถ้ามันเจอช็อตสวยๆอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกวังมัจฉาครับวังหนึ่งเอ้ยวังหนึ่งนะครับผมวังมัจฉายังถึงไปอีก200 เมตรวังมัจฉา เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกวังหนึ่งก่อนดีกว่า ป้ายเตือนเขาก็จะมีบอกนะครับว่า ห้ามกระโดดน้ำแล้วก็น้ำลึก2 เมตรอย่างนี้นะครับผมก็ ถือว่าน้ำลึกอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งไปเฮ้ เย็นไหม วังหนึ่งครับ ชั้นแรกนะครับ
แค่ชั้นหนึ่งผมก็คิดว่าสวยแล้วนะครับผมก็ร่มรื่นมากๆนะครับชั้นหนึ่งดูครับดูน้ำใสมากๆนะครับแล้วก็มีปลาเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปชมอีกที่นึงครับเป็นที่ที่สองก็คือ วังมัจฉานะครับผม
ไปกันต่อชั้นที่สอง วังอะไรนะวังมัจฉาชั้นสองครับเดี๋ยวไปชมกัน ยังไม่ขึ้นถึงวังมัจฉาเลยเหนื่อยแล้วจะถึงไหมครับชั้น7 <laughs> ถ้าอยากขึ้นสวรรค์ชั้น7เราก็ต้องไปนะฮะ โอ้ยดูทางสิ เนี่ย ขึ้นเขาเป็นหินอย่างเงี้ย มาเที่ยวทีก็ต้องไปให้สุดใช่ไหมครับ เราผ่านวังอะไรนะ วังหนึ่งมาแล้วอันนี้จะไปวังมัจฉา เคยไปไหมว่าวังมัจฉา <laughs> ไปกันดีกว่า
ระหว่างที่เดินทางไปมัจฉานะครับผมก็ทางค่อนข้างหินเยอะนะครับผมก็ต้นไม้มืดครึ้มมากๆเลยนะครับผม
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมก็เป็นวังมัจฉานะ เป็นชั้นที่2นั่นเองนะครับผมไป ชมวังมัจฉากัน
วังมัจฉานะครับก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับผมแล้วก็เดินข้ามสะพานนะครับแล้วก็จะเห็นวิวน้ำตกของ วังมัจฉานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะมีป้ายเขียนก็คือ น่าจะมาให้เล่นน้ำด้วยยังไงเนี่ยครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะถ้าผิดถูกตรงไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็มาชมช็อตสวยๆที่ผมถ่ายดีกว่าวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นน้ำไม่มา เที่ยวเฉยๆผมก็ดีใจแล้วครับผมเพราะว่า น้ำมันเย็นนะผมไม่อยากลงมันหนาวครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับผมไปเราไปชมกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่วังมัจฉา แล้วนะครับชั้นที่2นะครับผม ก็บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับดูบรรยากาศก็ ดูน้ำตกด้านหลังโอ้โห นี่ครับ ยอดสวยครับที่นี่สวยลองมาครับ ไปชั้นต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้ระหว่างทางก็เจอจุดนี้นะครับก็รู้สึกว่า สวยเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงวังมรกตเลยนะครับผม เนี่ยดูรอบๆครับ เห็นไหม สุดเอง ตอนนี้ก็ถึงวังมรกตแล้วนะครับ เราดูวังมรกตกันนะ
นะครับ ตรงนี้ก็ถึงที่วังมรกตแล้วนะครับ วังมรกตนี่ก็จะเป็นแนวแบบว่า มีวังให้เล่นนะครับ แล้วก็น้ำไหลออกมาจากวัง ไหลตามร่องหินไปด้านล่างนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ ชั้นนี้ นะครับ ก็เหมาะกับการเล่นน้ำนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่ามันมีน้ำลึกพอที่จะเล่นได้ แล้วก็ ดูสวยมากๆครับ อันนี้มีคนเล่นน้ำเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นชั้นนี้กันดูก็ได้นะครับผม ชั้นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะครับ ชั้นนี้ผมให้คะแนนเลย เต็ม10
ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นวังที่3นะครับ วังมรกต เดี๋ยวต่อไปเป็นวังไทรงามนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปชม วังต่อไปดีกว่า
ตรงนี้ก็จะขึ้นจากวังมรกตมานิดนึงนะครับ จะมีทางลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่บนวังมรกต
ไม่เห็นเลยอ่ะ
มานิดนึงนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียว เรามองจากจุดนี้ไปนะครับ เราก็จะเห็นวังมรกตด้านล่างนะครับ ที่เราได้ถ่ายเมื่อสักครู่นะครับผม
ตอนนี้ก็เดินมาสักพักนะครับ ก็ถึงวังไทรงามแล้วนะครับผม ก็ไม่ห่างจากวังมรกตเท่าไหร่เนาะเดินมาแค่หน่อยเดียวเอง นะครับ ก็ถึงละวังไทรงาม เดี๋ยวจะไปผากล้วยไม้ต่ออีก40 เมตรนะครับผม เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงที่วังไทรงามแล้วนะครับผม วังไทรงามนี่ค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะครับผม ถ้าใครนี่ที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็ ลองเดินลงไปถ่ายแต่ทางลงค่อนข้างที่จะชันนะครับผม เพราะว่าแต่ว่าลงไปนี่คุ้มนะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยก็คือ มันเป็น รากไทรนะครับผม ก็คือแบบว่าเราเดินเนี่ยดูจุดนี้นะครับ เป็นรากไทรนะครับผม แล้วเวลาเรานั่งถ่ายรูปเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะครับผม เป็นรากไม้ อยู่บนพื้นดินนะครับ นี่ครับทางเดินก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะตรงนี้ มีร่มตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้แหละที่ว่าผมบอกว่า มันน่าถ่ายรูปจริงๆนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่มีมือกล้องถ่ายให้นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ จุดๆนี้ก็ขอแค่ได้ถ่ายวิดีโอผมก็ดีใจแล้วครับ ผมถือว่าคุ้มนะครับที่มาจุดๆนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็ลองมาเที่ยวชมดูได้นะครับผม ก็ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม โอ้ผมเห็นแล้วอยากถ่ายรูปเลยนะครับ แต่ว่า ไม่มีตากล้องถ่ายให้เลยนะครับ ก็เลยได้แต่ ยืนมองแล้วก็ถ่ายวิดีโออยู่คนเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเราเตรียมไปเที่ยวชั้นต่อไปกันดีกว่า
ครับ ต่อไปเราไปดูวังกล้วยไม้ต่อนะครับผม ตอนนี้ก็วังไทรงามก็ไทรงามจริงๆนะครับ สวยด้วยนะครับผมว่า จุดไทรงามเนี่ยที่ผมเดินมาผมว่าจุดไทรงามนี่สวยนะครับ เพราะว่ามันมีจุดถ่ายรูปตรงที่ มีรากไทรนะครับ มีรากไม้อ่ะอยู่เต็มพื้นเลยอ่ะ สวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมวังกล้วยไม้ต่อดีกว่า ตอนนี้นะครับผมเดินมาจากผาไทรงามนะครับ แล้วก็ผากล้วยไม้ 40 เมตรห่างกันไม่เท่าไรเอง ถึงแล้ว นี่ครับผม
เอาละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบหินนะครับ ขึ้นสลับซับซ้อนนะครับผม แล้วก็ มีพุ่มไม้นะขึ้นตามหินนะครับผม แล้วก็แต่ตรงนี้หินเยอะจริงนะครับ ตรงนี้ถ้าใครชอบนะครับ สายเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปสายถ่ายรูปผมแนะนำตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ถือว่าสวย แต่ว่าผมว่าหาดไทรงามสวยกว่านะครับผม แต่ตรงนี้ก็ถือว่าลองลงมา ก็ถือว่าโอเคครับ ลองมากันดูได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบ ตรงนี้นะครับผม
มาเลยครับ ขนาดเดินมาได้5ชั้นแล้วนะครับผม ร่างกายยังแข็งแรงเลยดู โอ้โห อุ้ย อุ้ย สุดยอดอ่ะ อีก2ชั้นนะครับจะครบ7แล้ว ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่ก็จะลองไปดูนะครับผม ไปดีกว่า let's go ตอนนี้ก็น่าจะถึงแล้วนะครับผมน้ำตกช่องแคบ ระหว่างทางก็ดูมีน้ำไหลอะไรด้วยนะครับนี่ครับ โอ้ทางมีแต่หิน ทางก็จะมีอุปสรรคมากมายให้เราได้เดิน ไปครับผม ระหว่างเดินมาโอ้ my god บันไดโคตรชันน่ะ นี่ท่านผู้ชมดู อ๋อ เฮ้ย เจอเพื่อนครับ เพื่อนที่ห่างหายไปนาน เอ้ยจมูกไปโดนอะไรมา ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมก็เป็นช่องแคบนะครับน้ำตกช่องแคบ เราไปชมตกช่องแคบนะครับ นี่ครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็น6สาย400 เมตรนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่น้ำตกช่องแคบนะครับผม นี่ครับช่องแคบก็เป็นน้ำตกที่ไม่สูงนะแต่ว่า เนื่องจากว่าเป็นน้ำตกต่ำแต่ว่ามันไหลเป็นชั้นๆแล้วก็เป็นช่องแคบๆไหลลงไปนะครับผม นี่ครับไปชมกันครับ
น้ำตกช่องแคบนะครับ ก็แคบจริงๆนะครับผมก็
นี่ครับตกช่องแคบ
แบบยังไงอะน้ำตกมันไหลลงมาจากที่สูงนะ แล้วก็ไหลตาม ช่องแคบทอดยาวจนไปสุดข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ก็สวยอยู่นะครับผม อันนี้ก็ไหลลงมาเป็นช่องแคบไปเรื่อย มันถึงมีชื่อว่าน้ำตกช่องแคบนั่นเอง หรือเปล่า อันนี้คือการคาดเดาของผมเองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อไปครับ
ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวครับไปเดี๋ยวเราไปดู น้ำตกสุดท้ายนะครับ ถ้าจะเรียกอะไรหกๆสักอย่างเดี๋ยว ขึ้นไปดูดีกว่าครับผม
สุดยอดนะครับ ดู
ถือว่าไกลนะผมว่า ไกลใช้ได้เลยแหละ แต่เราก็ต้องไปให้ถึง จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า แฟนก็บ่นหิวข้าวซะละ ไป แต่ก็ต้องไปถึงครับ นี่แฟนผมก็ยอมนั่งรอกลางทางผมก็ต้องเดินเข้าไปต่อ ไม่ถึงสักทีนะครับ ไปครับ ไปถึงแล้วนะครับน้ำตกหกสาย เดี๋ยวฝนตกต้องรีบกลับนะครับผมไปถ่ายกัน
ในที่สุดนะครับผมก็ถึงน้ำตก6สายชั้นสุดท้ายคือชั้นที่7นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มไล่ตูดไปละแล้วก็ตกจะเริ่มตกแล้วด้วยครับรู้สึกว่าจะตกหนักแล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบเก็บก่อนที่ฝนจะตกหนักครับเพราะว่ากล้องและโทรศัพท์ผมโดนน้ำไม่ได้เลยนะครับมีสิทธิ์พังแน่นอนตอนนี้ผมก็ต้องรีบ ถ่ายรูปรีบเก็บวิดีโอให้เร็วที่สุดนะครับ
ตอนนี้ถึงผมก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ถ่ายเท่าที่ได้นะครับตอนนี้ฝนจะเริ่มตกละ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมเป็นห่วงแฟนนะเดี๋ยวผมต้องรีบกลับก่อนแฟนอยู่กลางทางนะครับผม ไปแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เดินใจจนครบ7ชั้นแล้วนะครับ จนชั้นสุดท้าย6สายแต่6สายก็เป็นทะเล อย่างที่ผมถ่ายไปเอ้ย <laughs> เป็นน้ำตกที่ผมถ่ายไปแหละครับ ก็คือมันมีแค่นั้นมันสุดแค่นั้นนะครับผม ผมบอกเลยว่าทริปนี้ ทั้งไกลทั้งฝนตกนะครับขากลับก็ตกนะครับ โอ้โหหลายรสชาติเหลือเกิน โอ้โห ไม่ว่าจะเจอร้อนเจอเย็นเจอหนาวเจอทุกอย่างครับผมฝนก็เจอ <laughs> โอ้ตอนกลับนี่ฝนกำลังตกหนักเลยครับ ไปแล้วผม เจอข้างล่าง ตอนแรกผมก็คิดโทรศัพท์จะพังนะครับขาลงมานี่คือแบบ ฝนตกเป็นลูกหมาตกน้ำเลยนะฮะ โอ้สุดยอดเลย อันนี้ก็มานั่งหลบอยู่ในรถเนี่ยครับโทรศัพท์ที่ผมใช้อัดอยู่เครื่องนี้ก็ เปียกฝนนะคิดว่าจะใช้ไม่ได้ซะละ ยังดีที่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ
ทริปนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นผู้ท่องเที่ยวกับเป็นผู้ประสบภัยเฉยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ฝนมันตกหนักมากๆเลยนะครับผมก็กลัวกล้องกับโทรศัพท์จะเปียกแต่ก็ไม่รอดครับเปียกนะครับผมลงมาก็เปียกทั้งตัวหมดเลยนะครับผมแต่ดีที่โทรศัพท์ไม่เสียเนาะก็ถือว่า ยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็ดีมากครับแล้วก็กล้องโทรศัพท์ ไม่เสียนะครับผมแต่ว่าเกือบก็ชาร์จแบตไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า น้ำมันเข้าไปใน รูชาร์จนะครับมันไม่สามารถชาร์จแบตได้ก็เลย เอาแอร์รถเป่าจนกว่าจะแห้งครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับอยากผมไปที่ไหนก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงนี้ครับบ๊ายบาย